สำหรับความรู้สึกพี่นะครับที่มีการแข่งขันประกวดวงดนตรีเมทัลครั้งแรกในประเทศไทย จริงๆตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีการประกวดแบบนี้นะเพราะที่ผ่านมาไปเป็นกรรมการมาหรือที่เคยเห็นตามที่เขาจัดกันก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีประกวดวงดนตรีร็อกหรือวงดนตรีหลากหลายแนวเนี้ยแต่ถ้าเมทัลที่เป็นแบบ pure ๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนจัด ซึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่าจะดีเหรอจะจะทำได้เหรอเพราะว่าอย่างธรรมดาแวดวงเมทัลเรามันเป็นพวกกลุ่มก้อนเล็กๆอยู่แล้วตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่มีคนกล้าจัดแบบนี้แต่ก็ดีฮะผมว่ามันก็เป็นการเปิดตลาดเปิดหูเปิดตาคนในบ้านเราให้รู้จักแนวดนตรีนี้มากขึ้นซึ่งผมว่ามันมีเคยมียุคหนึ่งอะที่มันที่มันประสบความสำเร็จมากแล้วก็มันค่อยๆหายไปแล้วตอนนี้ผมว่าถ้าสามารถทำได้แล้วมันมีกระแสกลับมามันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้วงผมหรือวงอื่นๆหรือวงน้องๆใหม่ๆได้มีโอกาสได้มีคนรู้จักมากขึ้นผมว่าดีฮะน่าสนใจ โอ้จริงๆวงเมทัลที่เป็นแรงบันดาลใจผมที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมมีคนรู้จักแล้วก็วงผมมีคนรู้จักคือ Sepultura เพราะว่าจริงๆผมชอบวงดนตรีในยุค nu metal นะยุค เก้าสิบ กลางๆถึงปลายๆเยอะมากเพราะผมก็ชอบฟังเพลงแต่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าวงเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าร้องเพลงแล้วมันรู้สึกมันเข้าปากผมมากที่สุดก็คือ Sepultura เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆครั้งที่สัมภาษณ์ว่ามีคนเคยทักว่าเสียงใกล้เคียงกับป๋าแม็กคาราเวล่าซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคนี่แหละวงนี้คือวงที่ support พวกผมมาตลอดในการทำงานด้านดนตรีครับ อยากให้น้องๆตั้งใจกับแนวดนตรีที่เราถนัดที่เรารักให้มากที่สุดอะอย่างที่ผมทำงานมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาคือผมก็ตั้งใจนะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดอะอย่างตอนนี้มันเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสำคัญของชีวิตของทุกคนที่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้แล้วอยากให้ทุกคนพกความตั้งใจมาให้เต็มที่แล้วก็สุดท้ายมันก็คือกำไรของชีวิตที่จะได้กลับมาแล้วถ้าคุณตั้งใจกับมันผมเชื่อว่าสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาหรือจะได้กลับมา feedback กลับมาต้องเป็นเรื่องดีๆสิ่งดีเหมือนที่คุณตั้งใจอะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เพลงทุกเพลงในการถ่ายทอดผมก็พยายามเอาตัวตนของคุณออกมาให้มากที่สุดคุณไม่ต้องไปแคร์ตลาดหรอกผมเชื่อวันแรกที่คุณเริ่มเล่นดนตรีคุณก็อยากทำในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณรักให้คนรู้จักมากที่สุดถึงแม้คนจะรู้จักมากรู้จักน้อยผมว่ามันคือตัวตนของคุณแล้วที่คุณจะสร้างขึ้นมาเหมือน EBOLA วันแรกๆเราก็ไม่ได้เป็นวงดนตรี mainstream เมื่อก่อนเนี้ยเราก็เป็นวงที่อยากจะทำอะไรตามที่เราต้องการที่เราอยากจะทำแล้วมันก็แจ้งเกิดในสิ่งที่เราทำจนได้ผมอยากให้ทุกคนเป็นตัวตนของตัวเองมากที่สุดพยายามสร้างเพลงหรือทำถ่ายทอดผลงานของคุณที่เป็นตัวตนคุณจริงๆออกมาจากจิตวิญญาณคุณแล้วถ่ายทอดให้กรรมการหรือกับคนที่ดูคลิปได้รู้จักมากที่สุดและที่เหลือมันคือกำไรแล้วจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าตั้งใจมากแค่ไหนครับอยากให้เป็นตัวตนที่สุดครับ นอกจากความตั้งใจแล้วคุณต้องซ้อมให้มากที่สุด ถ้าเราทำการบ้านมาดี เวลาเล่นสดหรือเล่นจริงบนเวทีทุกอย่างมันจะออกมาดีหมดเคล็ดลับอย่างเดียวคือพยายามซ้อมซ้อมซ้อมเหมือนทำการบ้านขยันที่สุดทำให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุดแล้วมันจะสะท้อนถึงสิ่งที่คุณทำนอกจากตั้งใจแล้วก็คือซ้อมให้มากที่สุดแล้วพอถึงเวลาจริงมาแสดงจริงคุณจะไม่เขินจะจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วกับการที่คุณได้ซ้อมมาเต็มที่แล้วก็พยายามคิดโชว์ในรูปแบบที่เราคิดว่ามันจะสามารถทำให้คนดูหรือว่ากรรมการรู้สึกว่าจะจำเราให้ได้อย่างผมเคยได้ยิน มีคนเคยบอกผมในสมัยก่อนนะว่า เอ็ม วี เอ็ม วี นึงมันอยู่ที่ สามถึงสี่ นาทีเนี่ยเขาทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราจดจำและอยากจะดู เอ็ม วี นั้นต่อให้ได้เหมือนกันถ้าคุณทำคลิปออกมาหรือว่าคุณแสดงบนเวทีคุณจะทำยังไงล่ะให้กรรมการรู้สึกว่าดูแล้วติดใจแล้วก็อยากพยายามหาจุดเด่นของตัวเองแล้วก็สร้างถ่ายทอดออกมาให้คนได้เห็นได้จำนะครับผมนอกจากตัวตนแล้วอย่างที่บอกคือกับการทำทำโชว์มีเวลาแค่ไม่กี่นาทีหรอกกับหนึ่งหนึ่งเพลงคุณจะสร้างถ่ายทอดออกมาทำออกมาให้คนได้จำทำให้ได้แล้วกัน ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับกลุ่มคนที่ชื่นชอบและรักแนวดนตรีเมทัลหรือมีสายเลือดอยู่ในอยู่ในตัวเองที่เป็นแนวดนตรีที่ตัวเองชอบแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนมาแสดงพลังแสดงความสามารถถ่ายทอดตัวตนคุณให้คนรุ่นผมหรือรุ่นที่จะต่อไปในอนาคตได้เห็นได้จดจำในสิ่งที่คุณอยากจะนำเสนอมากันเยอะๆฮะผมเชื่อว่าวงการดนตรีต้องการเด็กรุ่นใหม่แบบพวกคุณเนี่ยนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ผมว่าแนวดนตรีตอนนี้มันก็ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนยุคยุคหนึ่งละมันได้ผ่านจุดที่มันดีที่สุดแล้วตอนนี้มันอาจจะเป็นจุดที่อยู่กลางๆอาจจะไม่ได้ต่ำมากเท่าไหร่ก็ยังมีวงดนตรีที่ยังทำให้คนได้รู้จักอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้มันต่อยอดต่อๆไปก็คือคนรุ่นคุณละที่จะต้องมาสร้างประวัติศาสตร์สร้างความทรงจำใหม่ๆให้คนรุ่นนี้แล้วก็คนรุ่นต่อๆไปได้ได้จดจำกันครับก็มากันเยอะๆฮะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วฮะผมอยากให้ทุกคนมากันให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ผมเชื่อว่ามันต่อยอดได้แน่นอนจากพลังที่ของคนรุ่นพวกคุณแหละครับยังไงก็มาลุยกันหน่อยครับสนุกแน่ครับผมว่า BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
BananaMaxTV Present Metal War The First War รายการแข่งขันวงเมทัลครั้งแรกของประเทศไทย กับการแข่งขันวงดนตรีเมทัลในรูปแบบรายการทีวีออนไลน์ ไม่จำกัดรุ่น เพศ และไอเดีย เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดกฎกติกาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage BananaMaxTV สงครามครั้งนี้ต้องใช้ความสามารถทางดนตรีเป็นเดิมพัน เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อม แล้วเจอกัน